สวัสดีครับผมครูกิจจา วันนี้จะมาแนะนำ การเปลี่ยนแผงควบคุม เครื่องปรับอากาศ ยี่ห้อ Mitsubishi heavy duty 9000 Btu เดี๋ยวมาดูขั้นตอน การเปลี่ยนแผง ควบคุมเครื่องปรับอากาศนะครับ เริ่มแรกเนี่ยเราจะต้องทำการ off breaker ก่อนนะครับ ครับชุดนี้นะครับแล้วก็ เราจะมาดึง นะครับ แจ็ค ที่ต่อไว้นะครับทุกตัว ถ้าเรากลัวจำไม่ได้เนี่ยให้ถ่าย โทรศัพท์เอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับ ชุดนี้ นะครับ ตรงนี้เป็นชุด control นะครับ ต่อไปก็เป็นสาย power ครับชุดนี้ เวลาทำงานเนี่ยให้เราใส่ถุงมือนะครับ ชุดนี้เราได้ถอดออกมาแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับ รุ่น RKV 505A 500 โวลต์นะครับชุดนี้ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนะครับ แผงตัวที่เราสั่งมาใหม่นะครับ มีขายในตลาดทั่วๆไปนะครับเราจะสั่งซื้อนะครับของเทียบเท่านะครับ หรือว่า ของที่เขา ถอดเก็บไว้ ก็ได้นะครับ ตรงนี้เป็นรุ่นเดียวกันนะครับก็จะเขียนไว้ตรงนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นเฉพาะของ Mitsubishi heavy duty 9000 Btu นะครับเราจะเริ่มใส่แจ็คตัวที่อยู่ ตัวในก่อนนะครับ ปกติแล้วเขาจะอยู่อย่างนี้ นะครับ เราจะใส่ตัวในก่อน นะครับใส่ตัวนี้ไป ต่อไปก็เป็น ตัวเมนนะครับ ใส่ทีละตัวนะครับ เช็คถ้าเราใส่ผิดเนี่ย ไม่สามารถที่จะ ใส่เข้าไปได้นะครับ ต่อไป นะครับชุด control นะครับต่อไปชุด control ชุดนี้ นะครับ เป็น speed มอเตอร์ เราจัดสายให้ดีก่อน ตรงนี้เป็นมอเตอร์สวิงนะครับ เราใส่มอเตอร์ เข้าไปก่อน เราจะใส่ตัวไหนก่อนก็ได้นะครับ ตัวนี้ มีเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับ ชุดนี้ เดี๋ยวเรา จัดสายหน่อย นะครับ ตอนนี้ลองเช็คดูว่าตัวไหนเรายังไม่ได้ต่อบ้างนะครับมีอยู่หนึ่งตัว นะครับชุดนี้ นะครับ ใส่เรียบร้อยนะครับ ในชุดแผงตัวนี้เรียบร้อยแล้ว เราจะใส่เข้าไปอย่างนี้ นะครับ สังเกตว่าตัวเซตอยู่ตรงนี้ นะครับ ทีนี้ เป็นสาย power นะครับ เราใส่ เส้นนี้ก่อน สีดำนะครับ เดี๋ยวเราต้อง ตรวจเช็คให้ดีก่อนนะครับ ตรงนี้เราตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก่อนที่เราจะปิดฝานะครับ ครอบมัน เราต้องทำการทดลองก่อนเบื้องต้นนะครับกดรีโมททดสอบดู ตอนนี้ทำงานได้ ปกติแล้วนะครับการเปลี่ยนแผงชุดควบคุม นะครับ ของเครื่องปรับอากาศเนี่ยก็ไม่ได้ยากนะครับทุกคนทำได้แต่ เราต้องรู้ว่าแผงควบคุมเนี่ย เสียจริงๆนะครับและเราสั่งซื้อมาก็เปลี่ยนเองได้นะครับ ตรงนี้ นะครับขั้นตอนต่อไปเราก็ปิดฝานะครับ แล้วก็ทำการตรวจเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรับปุ่ม รีโมททุกปุ่มนะครับ ตอนนี้ เราปรับ พัดลมอยู่ที่ ความเร็วโลนะครับ ต่ำสุด นะครับ ทำงานได้ปกตินะครับ ปรับอุณหภูมินะครับ 25 นะครับ 24 ปรับเพิ่มขึ้นมานะครับ 26 27 ทำงานได้ปกตินะครับ สรุปว่าแผงควบคุมนะครับหรือชุดควบคุม เครื่องปรับอากาศชุดนี้ทำงานได้ปกตินะครับ เราจะประหยัด ค่าใช้จ่าย ไม่ต้องจ่ายค่าช่างนะครับเราสามารถซื้อมาเปลี่ยนเองได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ